แน่ใจเหรอว่าคนที่คุณรักที่สุด จะไม่เปลี่ยนไปเมื่อคุณหายไปจากบ้านนานเกินไป ชายผู้เป็นมหาเศรษฐีกลับบ้าน แต่สิ่งที่รอเขาอยู่ไม่ใช่รอยยิ้มของภรรยา ไม่ใช่อ้อมกอดของลูก แต่คือเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากในเงามืด เกิดอะไรขึ้นในบ้านที่ควรจะเป็นบ้านของความสุข และความจริงที่เขากำลังจะพบ มันอาจทำให้ทั้งชีวิตของเขาพังทลาย อย่ากระพริบตา เพราะทุกวินาทีต่อจากนี้จะทำให้หัวใจคุณสั่นสะเทือนจนหยุดหายใจ เสียงฝนโปรยลงเบาๆ ลมหนาวพัดลอดช่องหน้าต่างไม้เก่า รถหรูสีดำจอดหน้าบ้านไม้สองชั้นกลางหมู่บ้านเล็กๆ ชายวัยกลางคนในชุดสูทลงจากรถ ใบหน้าคมเข้มแฝงร่องรอยความเหน็ดเหนื่อย เขาคือคุณธันวา มหาเศรษฐีที่ห่างบ้านไปนานหลายปี วันนี้เขากลับมาโดยไม่บอกใคร ไฟในบ้านสลัว เสียงร้องเบาๆดังลอดออกมาจากในครัว หัวใจเขาเต้นแรง ธันวาเดินย่องเข้าใกล้ กลิ่นน้ำแกงไม่ลอยฟุ้ง เสียงตะโกนหยาบคายดังตามมา รีบล้างให้หมดนั่นสิอย่าอู้ เสียงผู้ชายแปลกหน้า ดังก้องสะท้อนในห้องแคบ ธันวาชะงัก มือเขากำแน่น เขามองลอดประตูเข้าไป หญิงสาวในผ้ากันเปื้อนเก่าๆ ผมเผ้ารุงรัง กำลังยืนล้างจานด้วยมือที่สั่น ข้างๆเธอ เด็กชายตัวเล็กนั่งอยู่บนพื้น เสื้อผ้าเปื้อนฝุ่น สายตาเต็มไปด้วยความกลัว ธันวารู้ทันที เธอคือ มีนา ภรรยาที่เขาทิ้งไว้เมื่อสามปีก่อน และเด็กคนนั้นลูกชายของเขาเอง หัวใจเขาแทบหยุดเต้น น้ำเสียงหยาบกระด้างของชายแปลกหน้ายังดังต่อเนื่อง อย่าคิดหนี บ้านนี้ของฉันจำไว้ มีนาก้มหน้า เสียงสะอื้นเบาๆดังลอดออกมา ธันวาก้าวช้าๆเข้าไปในเงามืดของห้อง ไฟแสงส้มจากหลอดเก่ากระพริบวูบ สะท้อนใบหน้าของเขาที่เต็มไปด้วยความโกรธและสับสน ในหัวมีแต่เสียงคำถามหมุนวน ทำไมเธอถึงอยู่กับผู้ชายคนนี้ ทำไมลูกของเขาต้องร้องไห้ในบ้านที่เขาเคยสร้างด้วยมือ ธันวาเอื้อมมือแตะประตู มันแง้มออกช้าๆ เสียงบานพับดังเอียดในความเงียบ มีนาเงยหน้าขึ้น สายตาเธอสั่นไหวเมื่อเห็นเขา แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรออกมา เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากด้านหลัง ชายแปลกหน้าหันขวับ ถือไม้ในมือแน่น สายตาแข็งกร้าว ธันวายืนนิ่ง กลิ่นอับในห้องผสมกลิ่นเหงื่อและเลือด อากาศหนาวเย็นแต่เหงื่อไหลทั่วตัวเขา ชายคนนั้นหัวเราะในลำคอ มาสายไปหน่อยนะมหาเศรษฐี ธันวาขมวดคิ้ว หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น เขาไม่รู้เลยว่า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือกับดักที่ถูกวางไว้อย่างแนบเนียน ชายแปลกหน้าย่างเท้าเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้ากระทบพื้นไม้ดังสะท้อนในความเงียบ ทุกก้าวเหมือนมีแรงกดดันมหาศาลถาโถมใส่ธันวา สายตาของทั้งคู่ประสานกัน แววตาเย็นชาและโกรธแค้นเจอกับความตกตะลึงและสับสน มีนาร้องเสียงสั่น อย่า อย่าทำเขาเลย ชายคนนั้นหันไปตวาด เธอหุบปาก เสียงดังสะเทือนจนเด็กชายสะดุ้งร้องไห้ ธันวาเผลอก้าวพรวดไปข้างหน้า อย่าแตะต้องพวกเขา แต่ไม้ในมืออีกฝ่ายเหวี่ยงมาทันที เสียงฟาดดังลั่น ปัดเข้าที่แขนของธันวาเต็มแรง เขาถอยหลังหนึ่งก้าว ความเจ็บแผ่ซ่านไปทั่วแขน กลิ่นเลือดคละคลุ้งในอากาศ ไฟห้องกระพริบวูบวาบเหมือนจะดับ เด็กชายร้องเรียก พ่อ ด้วยเสียงสั่นเครือ ธันวาชะงัก คำนั้นแทงทะลุหัวใจ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ชายแปลกหน้าหัวเราะในลำคอ พ่อเหรอ พ่อที่ทิ้งพวกเขาไว้ให้ฉันดูแลงั้นสิ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย มีนาน้ำตาไหลพราก เขาไม่ได้รู้เขาไม่รู้เรื่องเลย เธอพยายามจะอธิบายแต่ถูกผลักล้มลงกับพื้น เสียงลมหายใจของธันวาหนักขึ้น ในหัวเต็มไปด้วยภาพความหลัง วันที่เขาเดินออกจากบ้านเพราะเชื่อข่าวลือ ว่าภรรยานอกใจ ตอนนั้นเขาโกรธ เขาไม่ฟังคำขอโทษ เขาทิ้งเธอไว้ทั้งน้ำตา และตอนนี้ เธอกับลูกต้องใช้ชีวิตอยู่กับชายร้ายกาจคนนี้ ทนทรมานแทนเขา มือของธันวากำแน่นจนเส้นเลือดปูด เขาเดินช้าๆเข้าไปขวางหน้ามีนา อย่าทำร้ายพวกเขาอีก ชายแปลกหน้าหัวเราะเยาะ แล้วจะทำไมถ้าฉันจะทำ ธันวาเงียบ สายตาเขาเปลี่ยน จากความตกใจเป็นความโกรธแค้น เสียงลมหายใจของทั้งคู่ประสานกันในความเงียบ ฝนด้านนอกกระหน่ำหนักขึ้น สายฟ้าแลบวับเข้ามาทางหน้าต่าง ในชั่วพริบตา ชายแปลกหน้าพุ่งเข้ามาอีกครั้ง ธันวายกแขนรับ เสียงกระแทกดังสนั่น โต๊ะไม้ล้มระเนระนาด จานแตกกระจาย มีนารีบคว้าลูกเข้ามากอดแน่น ร้องไห้ไม่หยุด หยุดเถอะ อย่าทำแบบนี้เลย เสียงเธอสั่นสะเทือนทั้งห้อง แต่ไม่มีใครหยุด ทั้งคู่ต่อสู้ท่ามกลางแสงไฟสลัวและเสียงฝน เลือดกระเด็นเปื้อนพื้นไม้ ความโกรธความเสียใจและความรัก ปะทุในค่ำคืนเดียวกัน ธันวาล้มลงแต่ยังไม่ยอมแพ้ มือเขาคว้าของใกล้ตัว เหล็กแทงน้ำแข็งที่ตกอยู่ใกล้โต๊ะ ชายคนนั้นชะงักไปวูบหนึ่ง แต่ยังยิ้มเยาะ คิดจะสู้ฉันเหรอมหาเศรษฐี ธันวาเงยหน้าขึ้น เสียงเขาแผ่วเบาแต่มั่นคง ฉันไม่ใช่แค่เศรษฐี ฉันคือพ่อของเด็กคนนั้น สายตาทั้งสองปะทะกันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความกลัว เป็นความตั้งใจแน่วแน่ ลมหายใจของทุกคนในห้องเหมือนหยุดชะงัก เด็กชายในอ้อมอกของมีนาสั่นเทา เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น และทันใดนั้น มีเสียง ปัง ดังสะเทือนบ้านทั้งหลัง เลือดสาดกระเด็นบนผนังไม้เก่า ร่างหนึ่งทรุดลงกับพื้น อีกคนยืนนิ่ง มือสั่น ดวงตาเบิกกว้าง ฝนยังตกไม่หยุด กลิ่นควันและเลือดปะปนกันในอากาศ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรงของทุกคนในห้อง และในเงาความมืดมิดนั้น ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย เสียงลมหายใจหนักดังแผ่วเบาในห้องที่เต็มไปด้วยกลิ่นเลือด ธันวายืนนิ่งมองร่างที่ล้มลงตรงหน้า มือของเขายังถือเหล็กแทงน้ำแข็งแน่น ปลายมันเปื้อนเลือดแดงฉาน มีนาร้องเสียงหลง ธันวา ไม่ เธอรีบวิ่งเข้ามาเขย่าร่างของชายที่นอนแน่นิ่งบนพื้น ดวงตาของชายคนนั้นยังลืมค้าง ใบหน้าแข็งเกร็ง เสียงฝนข้างนอกยังคงกระหน่ำ ฟ้าผ่าฉายแสงขาวผ่านหน้าต่างเข้ามา สะท้อนบนหยดเลือดที่หยดลงจากมือของธันวา เขาถอยหลังสองก้าว ร่างสั่น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจ มีนาหันมามอง แววตาเต็มไปด้วยความสับสน ทั้งความตกใจทั้งความโล่งใจทั้งความกลัว เขา เธอกลืนน้ำลาย เขาจะฆ่าฉันกับลูก ถ้าเธอไม่กลับมาในวันนี้ เราคงไม่รอด ธันวาเงียบ มองภาพลูกชายที่ซุกอยู่ในอ้อมอกของมีนา เด็กชายเงยหน้ามองพ่อด้วยดวงตาแดงช้ำ พ่อหนูกลัว เสียงนั้นเหมือนมีดแทงหัวใจ ธันวาทรุดลงคุกเข่า กอดลูกไว้แน่น ไม่เป็นไรแล้วลูก ไม่มีใครทำร้ายหนูได้อีก แต่ในขณะเดียวกัน เสียงเคาะประตูดังขึ้นจากด้านนอก ปัง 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 ทุกคนชะงัก มีนามองหน้าธันวา ใคร ธันวาไม่ตอบ เสียงเคาะดังขึ้นอีกคราวนี้แรงกว่าเดิม ตามด้วยเสียงชายคนหนึ่งตะโกน ตำรวจ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เลือดในกายธันวาเย็นวาบ เขาหันมามองร่างบนพื้นอีกครั้ง ร่องรอยเลือดยังไหลซึมออกจากอก ไม่มีแม้แต่ลมหายใจสุดท้าย ไม่ ไม่ใช่แบบนี้ เขาพึมพำเบาๆ แต่ไม่มีใครฟังออก มีนาคลั้นน้ำตา จับแขนเขาแน่น ธันวา ฟังฉันก่อน เสียงฝนกระแทกหลังคา เสียงไซเรนเริ่มดังมาจากไกลๆ ไฟสีน้ำเงินแดงกระพริบลอดเข้ามาทางหน้าต่าง อย่าให้พวกเขาเห็นร่างเขา เธอพูดเสียงสั่น มันไม่ใช่ความผิดของเธอแต่พวกเขาจะไม่เชื่อ ธันวาหันขวับ หมายความว่ายังไง มีนาเม้มปาก น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้ง เขา เขาไม่ใช่คนธรรมดาธันวา เธอพูดพลางหันไปมองร่างชายคนนั้น เขาเป็นคนของคุณพ่อเธอ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่กลางใจ พ่อฉันเหรอ ธันวาพูดเสียงแข็ง มีนาพยักหน้า ใช่เขาส่งคนมาคอยเฝ้าฉันกับลูก เพราะกลัวเราจะพูดความจริง ธันวายืนนิ่ง หัวสมองหมุนวน ภาพในอดีตกลับมาซ้อนในหัว วันที่เขาถูกพ่อบังคับให้ออกจากบ้าน วันที่พ่อพูดว่าเธอไม่ควรกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นอีก ตอนนั้นเขาเชื่อ เขาไม่สงสัยเลยว่าทำไมพ่อถึงเกลียดมีนานัก แต่ตอนนี้ ทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงกันหมด เสียงตะโกนจากนอกบ้านดังขึ้นอีก เปิดประตูเราเห็นเลือด มีนาคว้ามือธันวา หนีไปทางหลังบ้านเร็ว น้ำเสียงเธอเด็ดขาด แม้จะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ธันวามองลูก มองศพบนพื้น แล้วมองหน้ามีนา เลือดในอกเต้นแรงจนแทบระเบิด เขากัดฟัน พยักหน้า ทั้งสามรีบวิ่งไปทางหลังบ้าน เสียงฝนดังกลบทุกย่างก้าว เมื่อถึงหลังบ้าน แสงไฟจากรถตำรวจเริ่มส่องลอดกำแพงไม้ มีนาเปิดประตูแคบๆที่เชื่อมกับทางเดินหลังบ้าน ไปเถอะ ธันวาอุ้มลูกแนบอก แต่ก่อนจะก้าวออก เสียงวิทยุของตำรวจดังแทรกเข้ามา เป้าหมายหลบหนีออกด้านหลังระวังอาวุธ ทันใดนั้น เสียงปืนดัง ปัง ลูกกระสุนเฉียดแขนของธันวา เลือดกระเด็นอีกครั้ง เขากัดฟันวิ่ง มีนาร้อง ธันวา แล้ววิ่งตาม เด็กในอ้อมแขนร้องไห้ลั่นท่ามกลางสายฝน ทั้งสามคนวิ่งไปจนถึงโกดังเก่าท้ายหมู่บ้าน เสียงไซเรนเริ่มห่างออกไป มีนารีบปิดประตูเหล็กสนิท หอบหายใจแรง เราต้องหาทางออกจากประเทศนี้ เธอกระซิบ ก่อนที่พ่อของเธอจะรู้ว่าชายคนนั้นตาย ธันวาหันมามองเธอ ทำไมพ่อถึงต้องทำแบบนี้ มีนามองลงพื้น เสียงฝนหยดลงจากผมของเธอ เพราะเขาไม่อยากให้ใครรู้ ว่าฉันคือคนเดียวที่รู้ความลับของเขา ธันวาขมวดคิ้ว ความลับอะไร มีนาเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความลับที่ทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐี เธอกลืนน้ำลาย เขาฆ่าคนแล้วโยนความผิดให้คนอื่น เสียงฟ้าผ่าดังอีกครั้ง และในเงามืดของโกดังนั้น ธันวารู้ทันทีว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เขาคิดว่าจบลงแล้ว เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ลมหายใจของธันวาหนักขึ้นเรื่อยๆหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบของโกดังเก่า เสียงฝนยังไม่หยุดตก หยดน้ำไหลลงจากหลังคาเหล็กเป็นสายยาว เขามองมีนา เธอนั่งพิงผนังเหนื่อยหอบ อุ้มลูกแน่นไว้ในอ้อมแขน แสงไฟจากด้านนอกลอดเข้ามาเป็นลำส่องให้เห็นใบหน้าเธอที่ซีดและเปื้อนน้ำตา มีนาเสียงของธันวาแผ่ว เธอพูดเมื่อกี้พ่อฉันฆ่าคนเรื่องนั้นหมายความว่ายังไง เธอหลบตา นิ้วมือสั่น เมื่อหลายปีก่อนก่อนที่เธอจะไปเรียนต่อต่างประเทศ พ่อของเธอมีเรื่องกับหุ้นส่วนบริษัท ธันวาเงียบ ลมหายใจเขาติดขัด มีนาเล่าต่อ หุ้นส่วนนั้นจับได้ว่าเงินในบัญชีบริษัทถูกยักย้าย เขาขู่ว่าจะเปิดโปงทุกอย่าง เสียงฝนกระทบหลังคาดังก้อง คืนนั้นฉันอยู่ที่บ้านหลังนี้เธอพูดเสียงเบา ฉันเห็นเขามาพ่อของเธอกับคนของเขา พวกเขาเอาศพของหุ้นส่วนมาซ่อนไว้ในห้องใต้ดินเก่า ธันวาตาเบิกกว้าง ไม่จริง ฉันพยายามบอกเธอ แต่พ่อเธอรู้ เขาขู่ฉันเขาบอกว่าถ้าฉันพูดเขาจะทำร้ายลูกในท้อง ธันวารู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าหายไป ทุกเสียงในโกดังเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้น เขายกมือทาบหน้าอก นั่นหมายความว่าเขาฆ่าคนแล้วโยนความผิดให้คนอื่น มีนาพยักหน้า เขาโยนให้ลูกน้องของเขาคนหนึ่งรับผิดแทน คนนั้นถูกจำคุกตลอดชีวิต ส่วนพ่อของเธอก็ขึ้นเป็นประธานบริษัทต่อ สายตาของธันวาสั่นไหว เขาพูดไม่ออก ภาพของพ่อในความทรงจำผู้ชายใจดีที่สอนให้เขาทำงานหนัก แตกสลายลงในพริบตา แล้วชายคนนั้นที่อยู่กับเธอ มีนาเม้มปากแน่น เขาคือคนที่พ่อของเธอส่งมาเฝ้าฉันไว้ไม่ให้พูด เธอก้มหน้าน้ำตาหยดลงบนพื้น ตอนแรกเขาแค่จับตาดูแต่ไม่นานเขาเริ่มข่มขู่เริ่มทำร้าย ฉันต้องทนเพราะกลัวลูกจะไม่มีที่อยู่ ธันวาหันไปมองลูกชาย เด็กคนนั้นนั่งกอดตุ๊กตาผ้าเก่าๆไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว เขากำมือแน่น ฉันจะไม่ยอมให้มันจบแบบนี้ มีนาส่ายหน้า ธันวาเธอไม่เข้าใจถ้าเธอคิดจะเปิดโปงพ่อของเธอ เขาจะฆ่าเธอเหมือนที่ฆ่าคนอื่น ธันวาเงียบ แต่ในแววตาเต็มไปด้วยไฟโกรธ เขาไม่ใช่พ่ออีกต่อไปเขาเป็นปีศาจ เสียงเครื่องยนต์จากไกลๆดังขึ้น แสงไฟสีแดงน้ำเงินกระพริบลอดช่องระหว่างแผ่นเหล็กโกดัง ตำรวจเริ่มค้นหาทั่วหมู่บ้าน พวกเขามาแล้วมีนากระซิบ เราต้องหนีตอนนี้ ธันวาพยักหน้า เขาอุ้มลูกขึ้น ทั้งสามคนวิ่งไปทางประตูหลังโกดัง ฝ่าโคลนและฝนที่หนาแน่นจนมองแทบไม่เห็น เสียงหวีดไซเรนดังใกล้เข้ามา แสงไฟส่องกระทบกำแพงโกดังด้านข้าง ธันวากำมือแน่นกว่าเดิม อีกนิดเดียวต้องออกไปให้พ้น พวกเขาวิ่งไปตามตรอกแคบๆ ผ่านบ้านร้างหลังหนึ่ง มีนาเหลียวหลังมอง เห็นเงาของตำรวจสองคนกำลังตามมา เร็วเข้าเธอตะโกน เด็กในอ้อมแขนเริ่มร้องอีกครั้ง จนกระทั่งถึงสะพานไม้เก่าข้ามคลอง สะพานโยกเยกเสียงไม้ลั่นดังเอียด แต่พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น ธันวาวิ่งนำ แต่ทันใดนั้น เสียงปืนดัง ปัง ลูกกระสุนเฉี่ยวผ่านหน้าผากของเขา ไม้สะพานหักบางส่วน ร่างของเขาเกือบตกลงน้ำ มีนารีบคว้ามือเขาไว้ จับไว้ มือทั้งสองเปื้อนเลือดและโคลน ตำรวจวิ่งเข้ามาอีกไม่กี่ก้าว หยุดเดี๋ยวนี้ วางอาวุธ ธันวาเงยหน้ามองพวกเขา แสงไฟจากไฟฉายส่องกระทบใบหน้าเขาเต็มๆ ฉันไม่มีอาวุธ เขาตะโกน ฉันแค่ต้องการปกป้องครอบครัวของฉัน แต่เสียงตอบกลับจากตำรวจกลับเย็นชา เรารู้หมดแล้วนายฆ่าคนในบ้านหลังนั้น ธันวาส่ายหัว เขาจะฆ่าพวกฉันก่อนต่างหาก ฟังฉันก่อน เสียงวิทยุตำรวจดังแทรก จับตัวไว้ให้ได้อย่าให้หนี มีนาเริ่มร้องไห้ ธันวา เราทำยังไงดี เขามองหน้าเธอ ในดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง และความรักที่ยังเหลืออยู่ ธันวาสูดลมหายใจลึก ฉันจะถ่วงเวลา เธอพาลูกไป ไม่ ฉันจะไม่ทิ้งเธอไว้คนเดียวอีกแล้ว แต่ยังไม่ทันพูดจบ เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากอีกฟากของสะพาน เงาดำปรากฏท่ามกลางแสงไฟ ชายร่างสูงในชุดกันฝนสีดำ เดินออกมาช้าๆ ในมือถือร่มโลหะมันวาว ธันวาจ้องเขาไม่กระพริบ แม้จะมองไม่ชัดแต่เขาจำเสียงได้ดี เสียงนั้นดังขึ้นเรียบเย็น กลับบ้านเถอะธันวา หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เพราะคนที่พูดคือพ่อของเขาเอง เสียงฝนซัดกระหน่ำลงบนสะพานไม้ น้ำในคลองข้างล่างเชี่ยวกรากราวกับจะกลืนทุกอย่างที่ตกลงไป ธันวายืนนิ่ง ร่างสั่นเทา สายตาไม่อาจละจากเงาดำตรงหน้า ชายในชุดกันฝนค่อยๆก้าวออกจากเงามืด ใบหน้าคมเข้มของเขาถูกแสงไฟสะท้อนจนเห็นชัด รอยเหี่ยวย่นรอบดวงตาเต็มไปด้วยอำนาจ และความเยือกเย็น พ่อ เสียงของธันวาแทบไม่ออกจากลำคอ คำคำเดียวเต็มไปด้วยความโกรธความเจ็บปวดและความไม่เข้าใจ ชายคนนั้นยิ้มจางๆลูกกลับมาทำไม น้ำเสียงเรียบเย็นชา เหมือนคนที่ไม่ได้พูดกับลูกแต่พูดกับคนแปลกหน้า ผมกลับมาเพราะผมเห็นกับตา ธันวาตะโกนท่ามกลางเสียงฟ้าร้อง เห็นสิ่งที่พ่อทำกับพวกเขากับมีนากับลูกผม พ่อของเขาขยับยิ้ม ลูกไม่เข้าใจธันวาโลกนี้มันไม่ขาวสะอาดเหมือนที่ลูกคิด ไม่ขาวสะอาดงั้นเหรอ น้ำเสียงของธันวาสั่น พ่อฆ่าคนแล้วปิดปากคนที่รู้พ่อเรียกว่านี่คือโลกของผู้ใหญ่เหรอ สายตาของชายชราเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ยังคงนิ่ง ทุกอย่างที่ฉันทำก็เพื่อครอบครัวเพื่อชื่อเสียงของเรา ไม่ธันวาสวนทันที พ่อทำเพื่ออำนาจเพื่อเงินเพื่อชื่อของตัวเอง สายฟ้าฟาดกลางท้องฟ้า ส่องให้เห็นดวงตาของทั้งสอง ที่เต็มไปด้วยความแค้นและความเสียใจ มีนากอดลูกแน่น ยืนอยู่ไม่ไกลน้ำตาไหลพราก หยุดเถอะอย่าทำแบบนี้เลย แต่ไม่มีใครฟัง ลูกฆ่าคนของฉันพ่อพูดเสียงต่ำ ลูกทำให้ทุกอย่างที่ฉันสร้างมาพัง เขาไม่ใช่คนของพ่อเขาเป็นปีศาจ ธันวาตะโกนลั่น เขาทำร้ายภรรยาและลูกของผมพ่อยังกล้าเรียกว่าเขาเป็นคนของพ่ออีกเหรอ ชายชราเดินช้าๆเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้ากระทบสะพานไม้ดังก้อง ถ้าลูกเลือกจะอยู่ข้างเธอก็อย่าคิดกลับมาเป็นลูกฉันอีก ธันวากัดฟันแน่น งั้นผมก็ไม่ต้องการเป็นลูกพ่ออีกต่อไป เสียงฝนตกหนักยิ่งกว่าเดิม สายลมแรงจนร่มของชายชราหลุดจากมือ ปลิวตกลงไปในน้ำ ตำรวจสองนายที่ยืนอยู่ปลายสะพาน เริ่มลังเลมองหน้ากัน เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างพ่อลูกคู่นี้ อย่าเข้ามาธันวาตะโกน นี่คือเรื่องของครอบครัวฉัน พ่อหัวเราะในลำคอ ครอบครัวเหรอถ้ามันยังเป็นครอบครัวอยู่จริง ลูกคงไม่หนีฉันไปตั้งแต่วันนั้น ธันวานิ่ง ความทรงจำวันเก่าไหลกลับมาเหมือนคลื่น วันที่เขาโกรธและทิ้งบ้านไปโดยไม่ฟังเหตุผล วันที่เขาเชื่อในคำพูดของพ่อ ว่ามีนานอกใจ เขาเริ่มเข้าใจทุกอย่างแล้ว พ่อโกหกตั้งแต่ต้น เพื่อแยกเขาออกจากผู้หญิงที่อาจเปิดเผยความลับได้ พ่อทำลายทุกอย่าง แม้แต่ความเชื่อใจของผม ชายชราหยุดก้าว สายตาเย็นเยียบ เพราะความเชื่อใจไม่ทำให้ใครอยู่รอดธันวา งั้นผมขอตายดีกว่าอยู่รอดแบบพ่อ มีนาร้องลั่น ธันวาอย่า เขาหันไปมองเธอ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าเปื้อนฝน ฉันสัญญาว่าจะปกป้องเธอกับลูกไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร พูดยังไม่ทันจบ เสียงปืนดัง ปัง ลูกกระสุนพุ่งเฉียดแก้มของธันวา มาจากด้านหลัง หนึ่งในตำรวจที่พ่อสั่งให้ลั่นไกมีนากรีดร้อง ธันวาหันขวับ อย่าแตะต้องพวกเขา เขาพุ่งเข้าใส่พ่อโดยไม่คิด ร่างทั้งคู่กระแทกกันเต็มแรง เสียงไม้สะพานดังลั่น สะพานโยกจนเกือบหัก ตำรวจตะโกน หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ แต่ไม่มีใครฟัง ทั้งสองคนยื้อกันอยู่กลางสะพาน สายตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง จนในที่สุด ไม้สะพานแผ่นหนึ่งแตก ร่างทั้งคู่เสียหลัก พ่อกับลูกตกลงไปในคลองพร้อมกัน เสียงมีหนักรีดร้องสะเทือนท้องฟ้า ธันวาอา เสียงน้ำแตกกระเซ็นดังลั่น ทุกอย่างกลืนหายไปในความมืด ฝนยังคงตก ตำรวจวิ่งเข้ามาที่ขอบสะพาน ส่องไฟลงไปในน้ำที่ไหลเชี่ยว แต่ไม่เห็นแม้เงาร่างใด มีนาทรุดลงกับพื้น กอดลูกแน่น ร้องไห้จนเสียงขาดหาย เขาจะต้องกลับมา เธอกระซิบเบาๆ ธันวา เธอต้องไม่ตาย แต่ในสายน้ำมืดดำใต้สะพาน มีเงาหนึ่งขยับขึ้นช้าๆ มือที่เต็มไปด้วยเลือดจับคานไม้ไว้แน่น เสียงหอบหนักดังลอดออกมา และในเงานั้น แววตาของธันวาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่เต็มไปด้วยบางสิ่ง บางสิ่งที่เขาได้รับมาจากพ่อของเขาเอง เสียงฝนเริ่มเบาลง เหลือเพียงกลิ่นดินชื้นและกลิ่นเลือดที่ยังลอยอยู่ในอากาศ สะพานไม้ที่หักกลางนั้นเงียบ ไม่มีเสียงใครเอ่ยอีก มีนานั่งนิ่ง อุ้มลูกแนบอก สายตาจ้องไปยังผืนน้ำที่กลับมานิ่งสนิท เพียงคลื่นเบาๆเคลื่อนไหวตามแรงลม เธอไม่รู้ว่าธันวายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่ในใจลึกๆเธอเชื่อ ว่าเขาจะไม่จากไปง่ายๆ ไม่กี่วันต่อมา ข่าวใหญ่กระจายทั่วประเทศ มหาเศรษฐีเจ้าของบริษัทดังเสียชีวิตกระทันหันในอุบัติเหตุ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ร่างของเขาถูกพบในคลอง มือกำสิ่งหนึ่งแน่นแหวนทองเก่าที่มีชื่อภรรยาและลูกสลักไว้ ตำรวจปิดคดีอย่างเงียบๆ ไม่มีใครกล้าพูดถึงเบื้องหลังที่แท้จริง ทุกอย่างถูกฝังลงไปพร้อมกับศพของชายผู้ทรงอำนาจ มีนาพาลูกย้ายออกจากหมู่บ้าน ไปอยู่ในเมืองเล็กๆทางเหนือ เธอเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่หวังรวยไม่หวังดัง บางคืน เธอมักมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนตกพรำๆเหมือนคืนวันนั้น เสียงลมพัดแผ่วเบาเหมือนเสียงใครบางคนกระซิบ ฉันยังอยู่ดูแลเธออยู่ตรงนี้ มีนายิ้มทั้งน้ำตา ก้มมองลูกชายที่โตขึ้นทุกวัน ในแววตาเด็กคนนั้นมีทั้งความอบอุ่นและความเด็ดเดี่ยว เหมือนพ่อของเขาไม่มีผิด เธอพึมพำเบาๆ ธันวาเราไม่เหลือตัวเธอไว้แต่เราเหลือหัวใจของเธออยู่ในลูก สายฝนค่อยๆหยุด แสงอาทิตย์อุ่นๆสาดผ่านเมฆลงมาบนหน้าต่าง กลิ่นกาแฟหอมลอยไปทั่วร้าน เสียงหัวเราะของเด็กดังแว่ว และในความสงบงามนั้น เรื่องราวของความรักความสูญเสียและการให้อภัย ได้จบลงอย่างเงียบงาม ไม่ใช่เพราะทุกอย่างกลับมาสมบูรณ์ แต่เพราะทุกหัวใจได้เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง